สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนน้องทุกคนนะครับ Livenplay Channel นะครับอยู่ผมเช่นเคยกับเกมใหม่นะครับชวนเล่นเกมมือถือ วันนี้ก็อยู่กับเกมที่ชื่อว่า Shining Beyond ครับผม เป็นหนึ่งเกมที่เงียบๆมางงๆ แต่ก็พอมาลองกดเล่นดูตามลิงก์ตามอะไรตามโปรโมทมานะครับ ก็สนุกดีนะ เป็นเกมแนวแบบ Tactic RPG นะครับที่มีหลากหลายตัวละครมาลงเล่นด้วยกัน แล้วก็มีการเล่นตำแหน่งยืนมี formation นะครับลุยด่าน กด skill เป็นแนว Turn Based นะครับ ซึ่งก็น่าสนใจแล้วก็มีตัวละครหลากหลายนะ ตัวละครเยอะมากๆ ภาพตัวละครสวยนะครับ มีทั้งแบบ 2D แล้วก็สามารถจะดูเป็นแบบ 3D ได้ด้วยแบบนี้เห็นไหมครับ นะ เก่งอยู่ เอ้ยไม่ใช่เก่งดิ เจ๋งอยู่ <laughs> นะครับ สนุกอยู่สนุกอยู่เกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองมา preview คร่าวๆว่าเกมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เกมนี้นะครับก็จะมีระบบต่างๆ ระบบ Idle เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งจุดเด่นหนึ่งที่น่าสนใจนะ คือมันจะมีโหมดที่มันตัวละครมันไปทำงานดุ๊กดิ๊กดิ๊กของมันอยู่เนี่ย แล้วก็ครบตามเวลาเนี่ยมันก็จะให้ของเราไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็น item หรือได้ EXP ของตัว Account เราด้วยนะครับ เป็นระบบ Idle ก็เป็นระบบเหมือนเล่นตอนที่เราไม่อยู่ด้วยนะ เป็นระบบจับเวลา ซึ่งเขาจะดูจากค่าเนี่ยค่าพลังโจมตี Battle Power รวมของเรา ยิ่งเรา Battle Power เยอะนะครับ มันก็จะได้โบนัสที่เยอะขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้นี่ระบบแรกนะ แล้วก็จะมีระบบเนื้อเรื่องปกติอ่ะนี่ครับ ระบบเนื้อเรื่องมีทั้งหมด 5 แบบ แบบแคมเปญก็คือตะลุยด่านปกติเลย3-1 4-1 5-1 นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นด่านที่เป็นซีซั่น2ซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยกำลังมาอยู่ แต่คุณต้องผ่านระดับยากสุด 32-10 ซึ่งเกมเนี้ยเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องเยอะมากครับเพื่อนๆเยอะแบบเยอะโคตรๆเลยอ่ะ คือเราสามารถที่จะเนี่ยดู world map เนี่ย map มันเยอะเหมือนกันนะ แล้วมันก็มีทั้งโหมดที่เป็นแบบเนี่ย โหมด Heroic โหมด Legendary โหมด Master เนี่ย ซึ่งผมยังเล่นถึงแค่ด่าน 13 เองนะ มันมีทั้งหมด 16 ด่านเลยนะครับ คุณสามารถมาเล่นเนี่ยแล้วก็ไล่ไปแต่ละด่านได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองลงดูสักด่านหนึ่งแล้วกันนะ คือผมยังติดด่านนี้อยู่นะ มันไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า ยังอัพของไม่สุดนะครับ เดี๋ยวขอลงด่านนี้แล้วกันนะ แก้ตัวที่ยังได้แค่ 2 ดาว อ่ะ ลองดูจะผ่านไหม เกมก็จะปกติทั่วไปนะครับ มีระบบ auto นะ auto ได้หลายแบบเลยนะครับ มีระบบเร่งความเร็วนะครับ มี auto เดิน มี auto ใช้ skill นะครับ แบบนี้ นี่เป็นตัวอย่างภาพ สามารถจะปรับมุมกล้องได้ทั้งหมด 3 แบบ แบบใกล้ แบบกลาง แล้วก็แบบไกลนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีระบบ item นะครับ ที่เราสามารถจะเพิ่มเลือดให้ตัวละครได้เนี่ยก็ลากใส่ เพราะนั้นมันจะเป็นแนวแบบต้องเล่นเล่นไปด้วยดูไปด้วยนะเนี่ย ผมต้องคอยเติมเลือดให้กับตัวละครผมด้วยนะเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ skill มี cutscene นะเห็นมี cutscene ของแต่ละคนด้วยนะครับ แบบนี้ ก็สนุกดีนะ เพลินๆนะครับ
もう逃げ道はないわよ。
นี่ เราก็สามารถเติมเลือดอย่างนี้ได้นะครับปิดได้ การกด skill เราสามารถจะกดไปก่อนได้แบบนี้ครับเนี่ยกดไปก่อนมันก็จะขึ้นลำดับเลข 1 2 3 4 เห็นไหมครับ 5 6 เราสามารถจะ auto แล้วก็กดไปด้วยได้ครับมันจะไล่ตามเบอร์ของเรา นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมต้องเติมเลือดให้ตัวนี้ละอย่างนี้ นะครับสามารถกดลำดับ skill ได้นะครับ
誰も守ってはくれないわ。
นี่ผมก็กดไป
誰も守ってはくれないわ。
ใช้รัวๆใช้รัวมากนะครับ ประมาณนี้
誰も守ってはくれないわ。
สามารถกด ดู skill ได้นะครับว่าแต่ละ skill เป็นอะไรนะครับมันก็จะมีบอกมี heal shield มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แล้วก็จะแต่ละด่านก็จะเจอบอสนะครับ เราสามารถกดเลือกที่ตัวบอสได้นะเราจะเน้นไปฆ่าบอสก่อนก็ลุยบอสเลยก็ได้
もう逃げ道はないわよ。
ผมก็จะเน้น heal เพื่อนก่อนนะเดี๋ยวตายหมดนะครับ heal หน่อย heal หน่อย heal หน่อย ใช้ skill ไม้ตายกันรัวๆแบบนี้ครับ ปั๊บ ตายแล้วครับ แบบนี้ก็คือผ่านแล้วก็เก็บดาวตาม condition ไปก็จะได้3ดาวยิ่งได้ดาวเยอะ ก็จะยิ่งปลด เพชรได้เยอะขึ้นนะครับ เหมือนเกม RPG ทั่วไปเลยเนี่ยมาปลดดาวเพิ่มก็ได้เพชรเพิ่มนะครับ ได้เพชรเพิ่มอีก20แบบนี้นะครับอันนี้คือโหมดเนื้อเรื่องปกตินะครับเกมก็จะเป็น turn based ไล่ตีไปแต่มันจะมีความเป็น tactic นิดนึงนะ dungeon นะครับก็จะมีดันแต่ละวันนะดันวันนี้เป็นวัน อันนี้เป็นดันได้ผงสีฟ้ามาใช้ตีบวกอาวุธอันนี้เป็นดัน relic ที่เอาไว้ up job ได้นะครับเนี่ยไว้ up job ตัวละครได้อันนี้เป็นดัน เป็นดัน relic อีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะแต่ละกลุ่มมันจะมี warrior มีอะไรแบบนี้ครับซึ่งอันเนี้ยจะเฉพาะสำหรับสาย warrior เท่านั้นก็จะมีอาชีพต่างกันด้วย นะอันนี้จริงๆมันก็สามารถลงได้สามารถใช้ตั๋ว Express ได้ด้วยแบบนี้ นี่ ใช้ตั๋ว Express ก็คือไม่ต้องเล่นเองถ้าผ่านแล้ว3ดาวแล้วก็ง่ายแล้วครับกดไปอย่างนี้เลยเนี่ยมาอย่างนี้เลยปุ๊บเสร็จละก็ออก นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ เกียร์อันนี้ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะไหนลองลงดูสักตานี้เป็นดันได้อาวุธนะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่มอาวุธ3ดาว4ดาว5ดาวแล้วแต่ความยากนะครับก็ จะแต่ละดันก็จะใช้ตัวละครไม่เหมือนกันนะผมดูทรงแล้วว่าบางดันมันต้องเน้นตัวฮิวยืนแท้งหน่อยบางดันใช้ตัวคือมันก็ต้องเลือกใช้ตัวละครที่หลากหลายนะ กด auto ไปแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะเน้นแบบปกป้องเสานะเนี่ยเหมือน Tower Defense นิดๆนะ มาทางนี้ละ จะกันอยู่ไหมวะ เฮ้ยเกือบตายแล้วอ่ะเพื่อน ไอ้ฮิวก่อนฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิว ฮิวหน่อยฮิวหน่อย ฮิวขึ้นมา ผมต้องใช้ item ช่วยนะ ศัตรูเริ่มมา2ทางแล้ว แบบนี้ เฮ้ย ตัวแถวหลังโดนโจมตีว่ะ ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย
守ってはくれないわ。
ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย นะครับ อันนี้กันเสาบ้านไปก่อนนะ ก็หนุกอยู่นะ เพลินๆเลยอ่ะ ผมว่าใช้ได้ แต่ไม่ค่อยมีกระแสคนไทยเล่นเยอะเกมนี้นะครับ ก็ใครอยากลองเล่นมาโหลดได้นะ ผมก็เพิ่งมาเล่นได้ไม่นานนะ มาลองออเดิร์ฟดูหน่อย โอ้โห เฮ้ย มาหลายทางเกิน นะครับ เฮ้ย จะตายแล้วนะครับ เฮ้ย มันมาตีตัวหลังผม มาตีตัว Ranger ผม แต่ละตัวมันจะมีสายไม่เหมือนกันนะ มี Warrior มี Ranger มี Acolyte นะครับ เป็นเหมือน type ของตัวละครอ่ะ มันจะมีหลาย type นะ อย่างผมเล่นเป็น Ranger 2 Warrior 2 นะ มันก็จะมีตัวอื่นด้วยนะ เดี๋ยวไว้ผมไปเล่าให้ฟังนะ อันนี้เป็นโหมด Dungeon นะครับ Daily Gear อันนี้เป็นขั้น 3 แล้วนะครับ ผ่านละ แบบนี้เป็นต้น โอเค แสดงว่าไหวอยู่ แบบนี้ โอเค เอาแต่ผ่านแค่2ดาวเองว่ะ อ๋อ ใช้ skill เยอะเกินไป เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาลงใหม่ โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมด Tower นะครับ Tower เนี่ยก็จะมี Tower แบบธรรมดาแบบนี้ แต่ Tower ยากมากนะเกมเนี้ยสำหรับผมอ่ะ มันก็จะบอก condition มันแบบนี้นะครับ นี่ complete นะครับ เขาบอกว่าต้องตีศัตรูให้ตายให้หมดนะครับ นะ ซึ่งเราสามารถจะจัดทีมได้ด้วยเห็นไหม ผมบอกระบบเกมนี้มันมีการวาง formation หลากหลายนะครับ แบบนี้ แต่บางตัวมันก็จะต้องวางตามสี สีก็คือตามคุณสมบัติของแต่ละตัวด้วยนะครับ เนี่ยผมอาจจะวางแล้วก็ใส่ตัวละครอื่นได้นะครับ แบบนี้เป็นต้น แล้วก็สามารถจะใส่ Battle Item ได้นี่ เนี่ยผมอันนี้เพิ่มทีทั้ง squad เลย add เข้าไปหน่อยอย่างนี้ได้นะครับ นี่ อันนี้มันหมดแล้วนะ คุณก็ใส่แบบนี้เนี่ย remove ออกนะครับ แล้วคุณก็เอาอันอื่นมาใส่ได้ เพิ่ม attack ได้ด้วย แบบนี้ เดี๋ยวผมเพิ่มตัวละครตัวหนึ่งก่อน ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ คุณก็จัดแบบนี้ได้ แล้วคุณก็ลงหอได้ ผมก็ไม่เข้าใจทำไม ตัวหอมันเลเวลน้อยมากแต่มันตีแรงมากๆเลยอะ ดูดิ ดูดิ ฮิวสู้กันฮิวสู้ฮิวสู้ฮิวสู้ไป โหมันตีแรงมากเลยอะไอตัวสลามเนี้ย มันเลเวลแค่13ทำไมมันตีแรงจังวะ
逃げ道はないわよ。
งั้นผมใส่ attack ไปก่อนนะ ต้องเกมนี้ต้องใช้ item เล่นด้วยมันไม่ไหววะ นะครับแบบนี้โอเคโอเคโอเคเริ่มได้ละโอเคผ่านแล้ว
お世話様。
ได้อะไรได้เพชรอีก15ประมาณนี้นะครับก็วันหนึ่งก็ลงหอได้เป็นชั้นๆไปนะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะได้วันหนึ่งลงได้3ชั้นแบบนี้ก็จะปลดแต่ละชั้นไปเรื่อยๆนะแต่ละชั้นมันก็จะมีของให้ต่างกันนะครับ ในนี้ก็จะมี shop มันก็จะมีค่าต่างๆนะเนี่ย shop ที่ได้จาก tower ก็ใช้ทรัพยากรได้แต้มจาก tower แต้มจาก arena ก็ซื้อได้เห็นไหมครับก็มาใช้ซื้อของต่างๆได้หรือ Battle Pass เอง เนี่ยมีการมาแลกของอีเวนต์ได้ด้วยนะเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะมาแลกอะไรนะครับ นี่อันนี้ใช้เงินเงินก็ซื้อของได้นะเนี่ย เฮ้ยนี่เลือกได้ด้วยว่ะเฮ้ยแจ่มแจ่มแจ่มนะอันนี้เลือกได้เลยนะครับหรือคุณจะมา reroll summon ticket ก็ได้แต่ผมว่าอันนี้น่าสนใจนะ Royal SSR เฮ้ยสามารถไปใช้ Royal SSR ได้ด้วยนะจริงๆผมซื้อได้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมซื้อไปเปิดดีกว่านะครับอ่ะต่อไปก็จะมีโหมด World Raid แต่ผมยังปลดเลเวลไม่ถึงนะครับแล้วก็จะมี Arena ครับผม Arena เกมนี้ก็คล้ายๆหลายๆเกมนะเนี่ยเราก็มาเอาของตรงนี้ได้นี่ ตีเข้ามา ตีปั๊บก็ต้องเจอกับทีมที่เขามีให้เราเลือกนะครับเราจะเลือกได้ทั้งหมด1ใน3ว่าจะสู้กับทีมไหนนะ Arena เกมนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ Seven Knights นะคือกดไม่ได้นะมันจะ auto อย่างเดียว อ๋อ skill กดได้ว่ะกดได้ skill กดได้อยู่เนี่ย จำไม่ได้แล้วดูผิดเกมครับไม่ใช่Cookie Run Kingdom กด skill ได้อยู่นะครับก็เล่นได้นะครับไม่ได้เหมือน Seven Knights นะพูดผิดนะครับ ก็เป็นแนวต่อสู้กันเนี่ยก็จะใช้ skill แข่งกันแบบนี้แหละเป็น arena นะ นี่ผมโฟกัสตัวนี้ก่อนเราสามารถจะเน้นโฟกัสแต่ละตัวได้
熱狂的なファンが来てくれてるわ。
จริงๆผมควรจะตีตัว heal มันก่อน บวกไปเพื่อน
誰も守ってはくれないわ。
ประมาณนี้ครับ
血の代価をいただいたわ。
เกมนี้ก็ตัวละครหลากหลายนะ มีตัวละครหลายตัวเลย เก่งๆหลายตัวเหมือนกันนะ อาจจะไม่ต้องเล่นตัว meta มันก็ได้นะ อย่างนี้นะครับ arena ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์ อีเวนต์ก็จะมีกิจกรรมนู่นนี่นั่น อย่างตอนนี้เขามีกิจกรรมChinese New Year นะ ตรุษจีน ก็จะมีมาให้ลงอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย เราก็สามารถมาลงได้ ผมลองลงให้ดู คุณก็สามารถใช้ผ่านแบบนี้ได้ด้วยนะ ลงให้ดูทีหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมอีเวนต์ทั่วไปอ่ะ แล้วก็จะเอาพวกของรางวัลที่ได้เนี่ยไปแลกของได้นะครับ นี่ นี่น่าจะยากมากนะ แต่ไอ้บอสมันค่อนข้างเก่งนะ บอสตัวเนี้ยเก่งตีแรงนะครับ แต่นี่มันด่านหนึ่งไง พอเล่นด่านหลังๆนี่บอกเลยว่าโหดจัดนะครับ เพราะนั้นนี่คือโหมดเล่นที่เราสามารถจะเล่นได้เนาะ ให้ดูเป็นไอเดียก่อนนะครับ แล้วก็จะ drop พวกของต่างๆมา ได้ประทงประทัดอะไรมาไปแลกของ ต่อไปก็จะเป็นโหมด สำคัญก็คือตัวละครนะครับ เราทำอะไรกับตัวละครได้บ้างนะ เราสามารถจะ ผมเอาพวกนี้ออกก่อนนะ เนี่ยครับ ผมจะมีตัวหลักของผมอยู่นะ ที่ผมใช้ประจำนะครับ นี่ พวกตัวละครหลักผม ก็จะมีเนี่ย 4 ตัวเนี้ย เขาบอกว่าเก่งๆเนี่ย ไอเนี่ย อาเทนานะครับ อาร์เทมิส นะครับ ตัวละครเกมนี้ทำอะไรได้บ้างนะ สามารถจะ level up ได้ เนี่ย ใช้ขวดมา level up แบบนี้ ฟึบ นะครับ สามารถจะโปรโมทได้ โปรโมทดาวนี่ก็ต้องใช้เศษเนี่ย ใช้อีกแค่ 15 เศษ ผมจะขึ้น 5 ดาวแล้วนะครับ เกมนี้เวลาปลดดาวได้นี่ได้แฟชั่นใหม่ด้วยนะเว้ย เนี่ย มันจะได้ของเป็นแฟชั่นใหม่ ถ้าปลดดาวได้อะก็ยิ่งดีได้ตัวละครที่เปลี่ยนรูปร่างไปตามดาวด้วยนะครับ แล้วก็จะมี skill มันก็จะเหมือนจะดีขึ้นตามการอัพของเรา แล้วก็มีอุปกรณ์เนี่ยใส่ได้ทั้งหมด 5-6 ชิ้นนะครับ แต่ละอุปกรณ์ก็จะมีแต่ละ rank ไป มีตั้งแต่ 1 ดาวถึง 7 ดาวนะครับ แล้วก็จะมีขั้นของอุปกรณ์เป็นสีเขียว สีม่วง สีฟ้า แล้วก็สีทองนะครับ มี rune ก็สามารถใส่ได้ตามสล็อตของมันนะครับ แล้วก็จะมีแฟชั่นนี่อย่างที่ผมบอกเป็น costume นะครับ มีระบบ job ที่เราจะสามารถขยายเลเวลต่างๆได้เนี่ย เราก็ต้องเอา ไอ้เจ้าเนี่ยมาตีบวกนะครับ เนี่ย นี่ปั๊บ เนี่ย combine ไปแล้วก็ มาตีบวกอัพ job ไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีระบบ awake ที่ยังไม่เข้ามาด้วยนะครับหนึ่งตัวละครสามารถทำได้ประมาณนี้ จะมีตัวละครหลายหมวดนะ อย่างตัวเนี้ยให้คุณทุกคนสังเกตซ้ายบนเนี่ย ถ้าเป็นดาบก็คือ warrior อย่างงี้ warrior เห็นป่ะ warrior ซ้ายล่างเนี่ย warrior ด้านล่างจะเป็น เนี่ยถ้าตัวนี้เป็น Archer เห็นป่ะซ้ายล่างนะครับ หรือถ้าอย่างเจ้า ตัวนี้เป็น Rogue นะครับเป็น Rogue แล้วก็จะมี Acolyte ด้วยเนี่ยอย่าง Acolyte ก็จะเป็นอย่างนี้ Acolyte นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีหลายกลุ่มแล้วก็ rank tiering ตัวละครเนี่ยมันจะมี SSR ตอนแรกก็รู้สึกว่า SSR เก่งแล้วนะ แต่มันมี UR ด้วยว่ะมันมี UR ด้วยนะครับ เพราะนั้นคุณก็สามารถมาหาตัวละคร UR ได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดเกลือด้วย นะ คราวนี้เรามาดูการเกลือเกมนี้กัน นี่คือตัวละคร UR ที่เพิ่งมา เป็นตัวละครใหม่ครับ Emma UR Hero แต่ 2 ตัวนี้เป็น SSR เห็นไหม แล้วมันก็จะมีเนี่ยมีพวกเปิดแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแบบ 10 ครั้ง เป็นการเช็คดวงก่อนนะครับ ว่าผมจะได้ไหมนะ ไป ถ้าได้เนี่ย มันจะเปลี่ยนผลึกเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผลึกม่วงใช่ป่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นลุง ถ้าเราได้นะ ฟึบนะอย่างนี้ได้ SSR ครับผม แบบนี้นะ เรามาดูว่าผมจะได้ตัวอะไรนะ เฮ้ยแจมว่ะแจมว่ะได้ SSR นะครับ ปึ๊บ ถ้าได้ตัวซ้ำก็จะเป็นเศษนะครับ แต่ถ้าได้ตัวใหม่ก็จะเป็นตัวใหม่ก็จะเป็นตัวมาเลยนะ คล้ายๆเกมทั่วไปนี่ได้ตัวอะไร เป็น Acolyte นะ ปึ๊บข้ามเลย ได้1ตัว ที่เหลือก็เป็นแค่เศษนะครับผม ประมาณนี้ นี่ได้ตัวใหม่เขาจะมาคุยกับเราก่อนด้วย แต่สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดในวันนี้ คือเจ้า นี่เลย เอมม่านะครับ เรามาดูกันว่าผมจะได้เอมม่าด้วยไหมนะครับ มา ขอเถอะนะครับ ขอเอมม่าเถอะนะครับ ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นลุง โอเค เป็นลุงแล้วครับเพื่อนๆ เรามาดูว่าผมจะได้เอมม่าหรือเปล่านะ เป็นตัวละคร UR อุ้ยฟืบฟืบ เอาละครับ ปึ๊บ ไปขอเอมม่าได้ไหมอ่ะได้เอมม่ามาก เป็นตัวละคร UR เฮ้ย โอ้โห ได้เจ้าฟลานครับ โอ้โห ได้อย่างเยอะเลยครับผม โอ้โห ผมได้ฟลานมาเยอะมากนะครับ ประมาณนี้นะการลุ้นเกลือ ทำอะไรไม่ได้นะ ก็มาเอา achievement อย่างนี้ได้ปึ๊บ พอเราได้ตัวละครมาซ้ำนะครับ เราสามารถจะมาอัปเกรดแบบนี้ได้นะเนี่ยเห็นป่ะ คุณก็จะโปรโมทแบบนี้ได้เนี่ย ผมขาดอีกแค่ 300เนี่ยผมได้อีกละ ครับ ก็เก็บเศษไปเรื่อยๆ ใช้ในการอัพไปเรื่อยๆนะเมื่อกี้ผมได้ตัวใหม่ตัวไหนมาวะ ไหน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  ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะ แต่ไม่น่าจะเก่งมากตัวนี้นะครับ นี่ตัวใหม่เมื่อกี้ได้มา แต่จริงผมอยากได้เอมม่ามากกว่านะ โหเสียดายจังเลย เกมนี้ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ใครที่เป็นสายลงทุน ก็สามารถมาซื้อเกมนี้ได้ <laughs> ก็ไม่ได้แพงแบบโอเวอร์มากพอรับได้อยู่นะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะไปสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกผมมีเงินซื้อ SSR ได้ ใน Battle Pass Level 5 แล้วด้วยนี่ปลดล็อก นี่ นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ อยู่ไหนวะ นี่ครับ Arena ใน shop นะครับ นี่ Arena Shop เนี่ยผมมีโอกาสที่จะใช้อันนี้ได้แล้วนะ หรือผมจะไปใช้ Royal SSR ก็น่าสนใจนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ดูนะครับ ไป 5 ล้าน หมดตัวนะครับ เราต้องการ Royal SSR เดี๋ยวรับนี่ก่อนนี่ได้ 800 นี่ครับ Royal SSR ก็ จะมาลุ้นดูว่าผมจะได้ตัวไหนนะ ไป มาสิ มา คลิปนี้มีได้ถึง3ตัวนะครับ โอ้โห ได้ตัวเดิม <laughs> นะครับลุงนี้เลือกแบบเลือกได้ดีกว่าเนาะ ไม่น่าเลยนะครับ อ่ะก็มาลองดูเป็นขำๆแล้วก็เก็บเงินต่อไปไม่เป็นไรเกมนี้หาเงินไม่ยากนะครับ เราก็มาเก็บเงินเพิ่มได้นะครับ แบบนี้เป็นต้น มาหาเงินแบบนี้เห็นป่ะ ได้อีก 50,000 ละ แป๊บๆก็5ล้านนะ เก็บไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มาอัปเกรดตัวละครได้ แต่ผมอยากได้เจ้าตัวละคร UR ตัวนี้มาก น่าจะเก่งนะครับ เนี่ย ก็ต้องเก็บกันต่อไปเนาะ ไปใช้สักใบสิ เผื่อจะโชคดีกับเขาบ้าง โอ้โห ฟ้าเลยครับ มาฟ้าครึ้มเลยนะ โอเค หมดแล้วนะครับ ก็กาชาเกลือดีๆนี่เองนะครับ สำหรับเกมนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Livenplay Channel นะครับ วันนี้มาลองเกมใหม่ Shining Beyond หากสนใจโหลดได้เลยในลิงก์ด้านล่างนะครับ มีทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เพิ่งมาใหม่เลยนะ มาลองเล่นกันดู แล้วก็เราจะมารีวิวได้ในอนาคตว่าตัวละครตัวไหนเก่งนะ ผมก็ยังเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่สนใจเล่นเกมมือถือทุกคนนะ พบกันใหม่ตอนหน้ากับ Livenplay Channel สวัสดีครับ
I start to see. Honey, I'm a perfect 10.